การงานการเงินของเราจะดีขึ้นไหม มีเงินน่ะแต่เราก็รู้สึกว่ามันไม่พอค่าใช้จ่ายที่เราเสียไปนะคะ ใจเย็นนะคะ มันกำลังจะมีโครงการมีโปรเจกต์ใหม่ๆ จะมีคนนำเสนอโครงการมาให้นะคะ ไปมูเตลูอย่างที่บอกไปนะคะ ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะประทานเรื่องของงานเงินเข้ามาให้นะ แล้วก็ที่บอกว่าอยากจะทำร้านเสริมสวยนะคะ เนี่ยจะมีเงินก้อนหนึ่งก้อนใหญ่เข้ามานะคะทำงานอะไรก็ตามที่มีลูกน้องบริวารก็จะมีลูกน้องบริวารที่ดีนะคะ ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรอประทานพรให้กับเราอยู่ที่นั่นนะคะหนึ่งนะคะที่จะไปก็คือไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกาะสีชังนะคะ ปรับเปลี่ยนดวงชะตา ปรับเปลี่ยนชีวิต ปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยนะคะ ที่นั่นเป็นโบราณสถานที่มีองค์พ่อรอห้ารออยู่นะคะ การที่เราจะสิ้นสุดวิบากกรรมเก่าได้เราต้องไปขอขมากรรม แล้วก็เปิดโชคชะตานะคะเนี่ยเปิดโชคชะตาใหม่ของเรานะคะ ขอพรขอเงินจากองค์พระแม่กวนอิมนะอืมขอพรจากองค์พระแม่กวนอิมลงเรือไปไหว้เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนนั้นเนี่ยมันเป็นชะตากรรมที่คุณต้องเดินทางไปนะคะเนี่ยจะพบกับความสำเร็จมากมายที่เกิดขึ้นที่นั่นนะคะ องค์พ่อเขาใหญ่รออยู่ องค์เจ้าแม่ทับทิม องค์เจ้าแม่กวนอิมรออยู่ที่จังหวัดชลบุรี อันนี้พี่ไม่ได้อำไม่ได้ขายทัวร์นะคะ แต่อยากบอกไว้เลยว่าไพ่มันขึ้นแบบนี้จริง ๆ แล้วก็เรียกว่าจะประสบความสำเร็จนะคะไพ่ใบนี้มันเป็นดินน้ำลมไฟนะคะ เป็นไพ่แห่งความสำเร็จที่คุณรอคอย เป็นความสุขในครอบครัว เป็นธุรกิจการงาน ร้านเสริมสวยที่คุณอยากจะเปิดใช่ไหม อยากจะเปิดร้านเสริมสวยก็จะกลับมานี่จะมีเงินมาให้คุณทำเลยแหละ เนี่ย แต่วางอย่าวางใจเรื่องลูกน้องอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเสียเรื่องลูกน้องลูกบริวารไว้เนื้อเชื่อใจมากเกินไปนะคะ เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย ไว้เนื้อเชื่อใจลูกน้องมากเกินไปทำให้เรากินไม่ได้นอนไม่หลับจะกลับมาประสบความสำเร็จมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยซ้ำเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณปรับเปลี่ยนแปลงชีวิตตนตอนนี้คุณต้องไปเปลี่ยนปรับเปลี่ยนดวงชะตานะคะเนี่ยทั้งองค์พ่อรัชกาลที่ห้าองค์พ่อเขาใหญ่รออยู่นะคะไพ่ The Emperor นะคะ